สวัสดีครับเพื่อนๆ ครับ ในคลิปนี้เราจะมาสั่งสมสุตตะเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน ในคำสอนของตถาคต ในหัวข้อธรรมที่ชื่อว่า รอดพ้นนรกทำอย่างไร ในรายละเอียดพระอาจารย์ท่านจะได้ทรงสาธยายไว้อย่างไรบ้าง เพื่อนๆ ลองฟังดูนะครับ ก็คงไม่ง่ายนักนะฮะเพื่อนๆ ที่จะทิ้งความคิดและไม่อยากจะคิดต่อนะฮะ ทั้งๆ ที่เราก็คิดว่าจิตเนี่ยเป็นของเรานะ แต่เราจัดการกับมันไม่ได้นะฮะ ดังนั้นวิธีในการจัดการ ค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไป เพราะว่าเราเนี่ยยึดติดมานานว่าจิตเนี่ยเป็นเรา ความรู้สึกนี้เป็นเรา ซึ่งไม่ใช่ของเราเพื่อนๆ เรายึดมานาน ดังนั้นสัตว์ผู้ยึดติดเนี่ย ยึดสิ่งที่เรียกว่าจิตเนี่ย เป็นตัวเดียวเลย ที่มันไม่เคยปล่อยวางนะฮะเพื่อนๆ พอจิตดวงหนึ่งดับมันเกาะจิตดวงใหม่ ต่อตลอดไปเลย ส่วนร่างกายที่เป็นมหาภูตธาตุสี่เนี่ย มันถูกเปลี่ยนเรื่อยๆ เพื่อนๆ ถูกเปลี่ยนไป บางทีก็เป็นกายที่สำเร็จด้วยใจ สำเร็จด้วยสัญญา สัตว์มันไม่ได้รักร่างกายนี้แบบยาวนานเพื่อนๆ บางคราวมันก็ไม่รัก บางคราวมันก็รักนะฮะ ถ้ามันรักแท้ๆ เนี่ย มันต้องไม่ออกไปจากกายนี้นะ แต่มันก็ยังหนีออกจากกายนี้ไปนะฮะ หนีออกจากกายไป แล้วกายเราของเราเนี่ยมันก็แค่ 100 ปี น้อยมากเพื่อนๆ พอเราไปได้กายใหม่ เกิดไปได้กายนะ เวหาภละอย่างนี้ 500 กัปอย่างนี้ โอ้โห แทบจะลืม นานมากนะฮะ หรือไปได้กายสำเร็จด้วยสัญญา ที่เป็นอากิญจัญญายตนะ หรือเนวสัญญายตนะ 60,000 กัปเพื่อนๆ แทบจะลืมดินน้ำไฟลมกันเลยนะฮะ แต่ก็ต้องกลับมา เพราะว่าสภาพนามธรรมนั้นมันดับลง เมื่อดับลงสัตว์ก็ยึดจิตดวงใหม่ จิตดวงใหม่ก็จะไปเกาะในอะไร ซึ่งพระศาสดาก็บอกว่า ทั้งหมดของเทวดานั้นก็คือไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยต่อไป ถึงจะหนีไปเป็นเทวดาก็ไม่รอดนรก จะหนีไปเป็นอะไรก็ไม่รอด สังสารวัฏเนี่ยพระองค์จึงบอกว่ามันน่ากลัวเพื่อนๆ เพราะภาพรวมของการท่องเที่ยวของสัตว์เนี่ยอยู่ข้างล่างมากกว่าอยู่ข้างบนเพื่อนๆ พระศาสดาบอกไว้เลย ในพระสูตรที่ทรงอุปมาด้วยดินปลายเล็บกับดินในมหาปฐพี